สวัสดีครับผมชื่อบอยนะครับผมวันนี้ก็มาทำเสริมจมูกนะครับซึ่งเป็นเทคนิคพิเศษเทคนิคใหม่ของที่เลอลักษณ์ครับ จริงๆแล้วก็คิดมาอยู่หลายปีทีเดียวนะฮะสำหรับการทำศัลยกรรมนะครับก็เลยตอนแรกมีความกลัวเป็นคนที่ค่อนข้างจะกลัวเกี่ยวกับเรื่องนี้ช่วงแรกเนี่ยเป็นคนที่แอนตี้สำหรับการทำศัลยกรรมด้วยแต่พอระยะหลังเนี่ย บวกกับการงานของเราที่ต้องมีการใช้หน้าตาในการทำงานเนี่ยนะฮะก็เลยตัดสินใจว่าจะลองหาข้อมูลแล้วก็ลองทำดูครับหลังจากหาข้อมูลก็มีการ search ทั้งในรีวิวต่างๆมีการถามกับเพื่อนๆแล้วก็ลองปรึกษากับหมอหลายๆที่เนี่ยนะฮะก็รู้ว่าปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะปลอดภัยสมัยก่อนจะห่วงเรื่องของอันตรายเพราะเรามักจะเห็นข่าวว่าเวลามีการฉีดเข้าไปหรือการทำศัลยกรรมมันจะมีเอฟเฟกต์ต่างๆแต่ปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะเป็นเทคนิคใหม่ที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับก็เลย ตัดสินใจที่จะมาทำที่นี่นะครับ ครับสุดท้ายก็อยากจะฝากไปถึงคนที่อยากทำศัลยกรรมนะครับคือเริ่มตั้งแต่คนที่เริ่มมีทัศนคติเหมือนกันก็คืออาจจะมีแอนตี้บ้างนะครับก็ลองปรับดูครับปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าอายนะครับหลายคนก็หันหน้าเข้ามาหาศัลยกรรมแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับวันนี้ก็เลยมีการที่จะสอบหาข้อมูลฝากสักนิดนึงคือเรื่องของการไปดูรีวิวการไปศึกษาสอบถามคนที่เคยทำมาแล้วนะครับว่าทำหมอไหนเทคนิคเป็นยังไงที่สำคัญก็ต้อง พยายามที่จะ รับสภาพสุดท้ายถ้าเกิดเราทำออกมาปุ๊บเนี่ยผลจะเป็นยังไงอันนั้นก็ต้องมีการวางแผนต่อไปนะครับสุดท้ายผมก็เลยมีการตัดสินใจทำที่นี่ครับที่เลอลักษณ์ครับ สวัสดีครับชื่อบอยนะครับผมก็มาทำเสริมจมูกนะครับเป็นเทคนิคพิเศษที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์นะครับกับคุณหมอกิติศักดิ์นะครับตอนนี้ก็ทำได้ประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วนะฮะ ความรู้สึกหลังทำจริงๆต้องบอกว่าค่อนข้างจะแตกต่างจากก่อนทำเนี่ยนะครับเพราะก่อนทำเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเครียดง่ายแล้วก็วิตกกังวลง่าย1เรื่องรูปทรงเอ๊ะน่าจะแข็งหรือเปล่า2ทำมาแล้วตัวเองจะรับได้หรือเปล่าพอหลังจากทำมาเสร็จปั๊บเนี่ย ช่วงแรกๆในการดูแลตัวเองเนี่ยก็หลายๆคนบอกว่าทรงสวยอันนี้ก็เริ่มสบายใจขึ้นนะครับแต่พอเดือนหนึ่งอย่างที่เห็นแบบนี้หลายๆคนเขาทักว่าเหมือนไม่ได้ทำมาก็รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นรูปทรงถือว่าพอใจนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่กลัวเรื่องของทำแล้วน่าจะแข็งพอทำออกมาปุ๊บเนี่ย ก็พอใจตรงที่ว่า1มันไม่ได้โด่งจนกระทั่งถึงขั้นแบบดูหลอกเกินไปสำหรับบางคนที่ยังไม่เคยเจอเลยเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะไม่เหมือนทำมาไอ้ตอนแรกแล้วก็รู้สึกดีหรือไม่ดี <laughs> ไม่เหมือนทำมาอ๋อเขาบอกดูเป็นธรรมชาติก็รู้สึกว่าโอเคแล้วก็รู้สึกพอใจมากครับ สำหรับก่อนทำแน่นอนฮะเคยบอกไปแล้วว่าค่อนข้างจะเครียดแล้วก็เป็นคนที่จะศึกษามาเยอะนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำจมูกหรือว่าศัลยกรรมเนี่ยนะครับก็ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะเลือกโรงพยาบาลไหนดีเลือกหมอแบบไหนดีเลือกทำซิลิโคนแบบไหนดีมันรู้สึกแบบสับสนไปหมดจนกระทั่งสุดท้ายก็ลองมาปรึกษาที่เลอลักษณ์แล้วก็มีโอกาสได้ทำเนี่ยนะฮะรู้สึกว่าช่วงก่อนทำเครียดพอหลังทำก็หายเครียดครับ ครับจริงๆต้องฝากไปถึงคนที่อยากจะทำศัลยกรรมนะครับโดยเฉพาะเรื่องของจมูกเนี่ยหลายๆคนก็เครียดเข้าใจว่าเครียดแล้วก็ต้องการหาข้อมูลหลายๆที่ลองหาข้อมูลดูนะครับแต่ถ้าเกิดคุณลองหาข้อมูลดูแล้วลองมาเปรียบเทียบกันผมก็ขอแนะนำอีกหนึ่งที่คือที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ที่นี่นะครับลองดูว่ามี budget มีงบประมาณขนาดไหนก็ลองเลือกคุณหมอที่นี่ดูแต่ของผมก็รู้สึกว่ามั่นใจนะครับถ้าเกิดถามว่าย้อนกลับไปอยากจะทำไหมตอบได้คำเดียวครับว่าก็คงอยากทำกับคุณหมอกิติศักดิ์ที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ที่นี่ครับ